สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสสเต้เผยแม่อนุญาตแล้วเตรียมเปิดสภาพศพแตงโมให้เห็นกันชัดๆล่าสุดวันที่ 3 มิถุนายน 65 ในรายการโหนกระแสหนุ่ม กรรชัยพิธีกรได้โฟนอินคุยกับสสเต้มงคลกิจหัวหน้าพรรคไทยศิวิไลย์และผู้ได้รับมอบหมายจากคุณแม่ภนิดาศิรยุทธโยธินแม่ของแตงโมนิดาให้ดูแลคดีแตงโมโดยเต้เปิดเผยว่าได้ปรึกษาคุณแม่แล้วคุณแม่อาจจะเปิดเผยสภาพศพของแตงโมในอาทิตย์หน้าด้วยตัวเองและจะไม่ฟ้องร้องใครจะบอกว่านี่นะสภาพศพของลูกสาวที่จมน้ำตายมันเป็นแบบนี้หรือนอกจากนี้เต้มงคลกิจยังบอกอีกว่าได้คุยกับคุณแม่แล้วเมื่อเช้าเพราะว่ายังไงเอกสารฉบับนี้ก็ต้องขึ้นสู่ศาลอยู่แล้วก็ช่วยกันตามพยานหลักฐานที่มีก็เมื่อในด้านตำรวจภูธรภาคหนึ่งบอกว่าเป็นประมาทเราก็ไม่ได้ว่าอะไรต่างคนต่างความเห็นครับ
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ